หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยครับ สำหรับสรุปข่าวของเราในวันนี้ก็มีหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นการออกมาฟาดของทางเจมี่คาราเกอร์เลยว่ากฎที่ให้ใบเหลืองกับผู้เล่นที่มีการถอดเสื้อออกมาฉลองประตูนั้นดูงี่เง่าสิ้นดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเราไปดูของคนที่ออกกฎนี้ออกมาและเหตุผลที่อธิบายสนับสนุนเรื่องนี้ก็ยิ่งน่าขันกันเข้าไปใหญ่หรือจะเป็นเรื่องตัวตายตัวแทนของทางจิโอนี่เรโอนี่เซนเตอร์ฮาฟที่มาได้รับบาดเจ็บโชคร้ายอาจจะต้องปิดเทอมในการแข่งขันฤดูกาลนี้ไปก่อนเพื่อนร่วมทีมที่เหลือว่าและทางอาร์เนอร์สล็อตในดัชแมนของเราจะดันใครขึ้นมาเป็นตัวเลือกลำดับที่สี่ในตำแหน่งปะกลังตัวกลางให้กับทีมของเรา รวมไปถึงประเด็นการไล่ล่าตัวทางมาร์คเกฮีเซนเตอร์ฮาฟทีมชาติอังกฤษที่ในตอนนี้ถูกดันขึ้นมากลายมาเป็นวาระสำคัญอันดับแรกสำหรับช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้และก็ยังมีการออกมาปฏิเสธรายงานข่าวที่มีการกล่าวอ้างออกมาก่อนหน้านี้ด้วยว่าตัวของเขาอยากจะย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดซึ่งข้อมูลเหล่านี้ก็ไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันไปแต่ละลำดับในแต่ละข่าวที่น่าสนใจพวกนี้กันเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นควันหลงจากผลการแข่งขันในศึกคาราบาวคัพรอบที่สามที่ทีมของเราเพิ่งจะเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางนักบุญเซาท์แฮมป์ตันก่อนที่จะคว้าชัยชนะมาครองได้สองประตูต่อหนึ่งกุยทางผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายต่อไป ขณะเดียวกันมันก็มีอีกหนึ่งนักเตะที่มีการออกมาประกาศกร้าวเลยว่าในการแข่งขันรอบที่สี่หรือรอบสิบหกทีมสุดท้ายนั้นเขาต้องการที่จะเผชิญหน้ากับทางลิเวอร์พูลของเรานั่นเอง นั่นก็คือในรายของทางเคลอนบอยมันส์ซึ่งเป็นนักเตะคนสำคัญของทางวีคอมวันเดอร์เรอร์หลังจากพวกเขาคว้าชัยชนะเหนือทางวีแกนแอตเลติกมาได้สองประตูต่อศูนย์ทำให้เจ้าตัวแม้ว่าจะลงเล่นอยู่ในลีกรองของประเทศอังกฤษแต่ก็มีความฝันสูงสุดอยากที่จะมาปะทะกับทีมระดับแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างทางลิเวอร์พูลของเรานั่นเอง ผมรักลิเวอร์พูลมากเลยนะบอยมันส์กล่าว ผมอยากจะลงเล่นการแข่งขันในเกมใหญ่เพื่อทีมของเราและผมก็คิดว่านั่นคือสิ่งที่เราสมควรจะได้รับมันแล้ว เราออกสตาร์ทได้อย่างยากลำบากในการแข่งขันฤดูกาลนี้แต่เราก็ยังคงทำงานอย่างมีความคงเส้นคงวาและทำตามภาระหน้าที่ที่เราได้รับมอบหมายดังนั้นผมหวังว่าผลการจับสลากที่ออกมานั้นจะช่วยเข้าทางเราบ้าง อย่างไรก็ตามแม้ตัวของทางดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้จะมีการออกมาประกาศกร้าวเลยว่าอยากจะเผชิญหน้ากับทางลิเวอร์พูลของเรา แต่ผลการประกบคู่ที่ออกมานั้นก็ดูเหมือนว่าอาจจะทำให้เขาต้องผิดหวังไปสักหน่อย เพราะทีมที่ลิเวอร์พูลของเราจะได้เผชิญหน้าในการแข่งขันรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนั้น ก็คือคู่ปรับเก่าจากการแข่งขันในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ฤดูกาลนี้ อย่างทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซส่วนทางวีคอมวันเดอร์เรอร์ของทางตัวบอยมันส์นั้น พวกเขาจะต้องรับมือกับทางเจ้าสัวน้อยฟูแลม ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ เราจะขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับการถูกใบเหลืองที่สองกลายมาเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามของตัวฮูโกเอกิติเก้ดาวยิงเฟรชแมนของเราในการแข่งขันนัดล่าสุดกันบ้าง หลังจากเขาถูกเปลี่ยนตัวลงสนามมาเป็นตัวสำรองแทนที่ของทางอเล็กซานเดอร์อิซักในช่วงพักครึ่งเวลา และเจ้าตัวก็กลายมาเป็นฮีโร่ผู้พังประตูชัยให้กับทีมของเราในนาทีที่ แปดสิบห้า ของการแข่งขันอีกด้วย แต่หลังจากนั้นอีกเพียงแค่ไม่กี่วินาทีต่อมา ตัวของทางอิกิติเก้ดันไปฉลองประตูด้วยการถอดเสื้อออกมา จึงทำให้ผู้ตัดสินชักใบเหลืองให้กับเขา และนั่นก็เป็นใบเหลืองที่สองของเจ้าตัวในเกมนี้อีกด้วย จึงถูกไล่ออกจากสนามไปตามระเบียบ อย่างไรก็ตามล่าสุดเราก็ได้เห็นตัวของทางเจมี่โอฮาร่าอดีตมิดฟิลด์ของทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ในตอนนี้ก็ผันตัวมารับงานเป็นกูรูฟุตบอลให้กับทางสกายสปอร์ตมีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์กฎในข้อนี้เลยว่าการที่ต้องให้ใบเหลืองกับนักเตะที่มีการถอดเสื้อฉลองประตูนั้นมันเป็นอะไรที่งี่เง่าและไร้สาระสิ้นดี ซึ่งตามคำอธิบายของกฎนี้พวกเขาก็มีการให้เหตุผลเอาไว้สี่ข้อว่าทำไมนักเตะที่ถอดเสื้อฉลองประตูจึงสมควรจะถูกลงโทษด้วยใบเหลืองข้อแรกก็เพื่อป้องกันการถ่วงเวลา ข้อที่สองก็คือเพื่อป้องกันการแสดงท่าทางยั่วยุใส่คู่แข่งหรือแฟนบอลของฝั่งตรงข้าม ข้อที่สามก็คือหลีกเลี่ยงไม่ให้มีการแสดงข้อความที่เกี่ยวข้องกับทางการเมือง และข้อสุดท้ายก็คือรักษาการมองเห็นเกี่ยวกับสปอนเซอร์ที่อยู่บนชุดแข่งนั่นเอง ซึ่งนั่นทำให้ทางโอฮาร่ามีการออกมาแสดงความคิดเห็นตอบโต้กฎเหล่านี้ไปอย่างสิ้นเชิง มันไร้สาระสิ้นดีเลยนะ คุณหมายความว่าอย่างไงว่ามันเป็นการฉลองประตูด้วยการถอดเสื้อและจะเป็นการถ่วงเวลา โอฮาร่ากล่าว เวลาทดเวลาบาดเจ็บนั้นถูกเพิ่มเอาไว้อยู่แล้วหลังเกมไม่ใช่หรือ ยังไงมันก็ต้องมีการฉลองประตูอยู่ดี ไม่ว่าจะในรูปแบบใด เรายังมี วี เอ อาร์ ในการเช็คประตูกับทุกลูกด้วยนะ ดังนั้นระหว่างที่นักเตะกำลังใส่เสื้อกลับไป วี เอ อาร์ ก็คงจะเช็คประตูเหล่านี้เสร็จสิ้นด้วยพอดี ดังนั้นผมจึงไม่เห็นด้วยกับเหตุผลนี้เลย การถอดเสื้อมันไม่ใช่การยั่วยุหรือการไปกวนเท้าใครทั้งนั้นนะ มันคือช่วงเวลาแห่งความสุข นักเตะก็ใส่เสื้อกล้ามเอาไว้อยู่ด้านในอยู่แล้ว แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรกับการที่คุณไปตั้งกฎที่งี่เง่าเหล่านี้ขึ้นมา มันไร้สาระมาก ไหนจะเรื่องของโฆษณาที่ก็เต็มประโยชน์ทั่วสนามอยู่แล้ว เราทุกคนรู้อยู่แล้วว่าใครเป็นสปอนเซอร์ ต่อให้นั่งดูอยู่บนดาวอังคารก็ยังรู้เลยว่าใครเป็นสปอนเซอร์ของแต่ละทีม เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ หลังจากฟังความคิดเห็นของทางเจมี่โอฮาร่าที่มีการออกมาฟาดเกี่ยวกับกฎการให้ใบเหลืองสำหรับนักเตะที่มีการถอดเสื้อฉลองประตู คราวนี้เราจะมาดูความคิดเห็นของทางแดนนี่เมอร์ฟี่อดีตดาวเตะของทีมเรา และทางไซมอนจอร์แดนอดีตประธานสโมสรของทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซกันบ้าง หลังจากทั้งคู่ก็เห็นพ้องต้องกันกับทางอาร์เนอร์สล็อตในดัชแมนของเราที่มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ลูกทีมของเขาอย่างตัวของทางเอเกติเก้เลยว่ามันเป็นการกระทำที่ไม่มีความจำเป็นและก็เป็นเรื่องที่ไร้สาระโง่เง่าสิ้นดี ซึ่งในส่วนนี้ทั้งคู่ก็มองว่าการที่ทางสล็อตมีความเด็ดขาดและเลือกที่จะไม่ปกป้องผู้กระทำความผิดแบบนั้นมันถือเป็นการแสดงออกให้เห็นถึงภาวะความเป็นผู้นำของเขาในสถานการณ์เช่นนี้ เริ่มจากตัวของทางเมอร์ฟี่ที่มีการพูดระหว่างที่เขาไปจัดรายการให้กับทาง Talk Sport นี่มันเป็นอะไรที่สดใหม่มากๆเลยนะกับการที่เราไม่จำเป็นจะต้องรีบร้อนออกมาปกป้องตัวของทางฮูโก้เอกิติเก้หรือไปหาข้อแก้ตัวให้กับเขาเมอร์ฟี่กล่าว แล้วมันก็ไม่ใช่ลูกยิงไกลระยะสามสิบหลาที่ไปเสียบเข้าสามเหลี่ยมหรืออะไรแบบนั้นด้วยแต่มันเป็นเพียงแค่การยิงประตูแบบจ่อๆเท่านั้นหลังจากที่ทางเฟเดริโกเคียซ่าปั้นมาให้แบบเรียกได้ว่าใส่พานถวายมาให้เลยต่างหาก ขณะที่ทางไซมอนจอร์แดนที่เขามีการดำเนินรายการอยู่คู่กับตัวของทางเมอร์ฟี่ก็มีการกล่าวเสริมในประเด็นนี้ว่า ผมคิดว่ามันมาจากการที่ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนั้นเป็นคนที่คุมห้องแต่งตัวได้อย่างอยู่หมัดเลยนะเพราะทีมที่กำลังชนะนั้นอยู่ในกำมือของเขาแล้ว คุณมีทีมที่เขาเพิ่งเข้ามาคุมและเขาก็สามารถที่จะพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้แบบทันทีทันใดแล้วเมื่อเริ่มต้นการแข่งขันฤดูกาลใหม่เขาก็เก็บชัยชนะรวดห้าเกมแรกในพรีเมียร์ลีกไปอีกด้วย พวกเขายืนเป็นจ่าฝูงบนเวทีพรีเมียร์ลีกถึงแม้ว่าฟอร์มการเล่นอาจจะไม่ได้ดีนักแต่ก็ยังคงเป็นที่หนึ่งของตารางอยู่ดี ดังนั้นหากเราดูสถานะในตอนนี้เครดิตทั้งหมดจึงตกไปที่ตัวของทางสล็อตแล้วผมก็สงสัยอยู่นะหากย้อนกลับไปเหตุการณ์นี้ไปเกิดขึ้นกับตอนที่เขาเพิ่งจะมาคุมทีมใหม่ๆแบบแค่ห้าเกมแรกของเขากับทางลิเวอร์พูลโดยที่ทีมยังไม่ได้ผ่านการพิสูจน์อะไรมาเลยเขาจะยังคงทำแบบนี้อยู่หรือเปล่ามันก็เป็นอีกประเด็นที่น่าคิดแต่อย่างไรก็ตามปฏิกิริยาของเขาต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวของทางเอกิติเก้ก็เรียกได้ว่ามันเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงภาวะความเป็นผู้นำของเขานะ เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับอีกหนึ่งประเด็นควันหลงจากการแข่งขันเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ด้วยเช่นเดียวกันแต่คราวนี้จะขยับมาดูเรื่องราวของทางหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมเราอย่างทางริโกเอ็นกูโมฮากันบ้าง มันนี่เป็นนักเตะที่แจ้งเกิดขึ้นมาอย่างเต็มตัวในการแข่งขันฤดูกาลนี้และเข้าไปอยู่ในหัวจิตหัวใจของบรรดาเดอะ ค็อปทั้งหลายได้ในเวลาอันรวดเร็ว ซึ่งในเกมกับทางเซาท์แฮมป์ตันเขาก็ได้ออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงให้กับทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตในตำแหน่งปีกซ้ายซึ่งทำให้เขาต้องร่วมประสานงานกับทางแอนดรูโรเบอร์สันกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์ของเราที่ก็ลงเล่นเป็นตัวจริงและสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมในการแข่งขันนัดนี้อีกด้วย อย่างไรก็ตามล่าสุดเราก็ได้เห็นทางฟิลทอมสันอดีตดาวเตะระดับตำนานแล้วก็เป็นอดีตผู้ช่วยผู้จัดการทีมของทีมเรามาก่อนในอดีตที่ผ่านมามีการออกมาตำหนิติติงการทำหน้าที่ของทางโรเบอร์สันเลยว่าปล่อยให้ตัวของทางน้องเลโอเอ็นกูโมฮาของเราลงเล่นแบบโดดเดี่ยวมากจนเกินไปแม้ว่าส่วนหนึ่งอาจจะมาจากความมั่นใจในความสามารถของตัวรุ่นน้องรายนี้ก็ตามแต่ในฐานะรุ่นพี่ที่มีความเป็นผู้นำแล้วก็คอยจะไปสนับสนุนและคอยช่วยเหลือเป็น backup ให้เขาอยู่เบื้องหลังในหลายๆจังหวะนั่นเอง ผมคิดว่าคุณจำเป็นจะต้องมีความพร้อมนะทอมสันกล่าวระหว่างที่เขาไปจัดรายการ The Reaction Podcast เมื่อตัวของทางเรโอเอ็นกูโมฮาได้บอลแน่นอนว่าเขาเป็นคนที่ไม่เคอะเขินกับการเล่นในจังหวะแบบนั้นและเขาก็สามารถที่จะเอาชนะคู่แข่งได้ด้วยตัวของเขาเอง แต่ผมคิดว่าทางแอนดรูโรเบอร์สันดูเหมือนว่าจะมั่นใจในตัวของทางน้องของเขามากจนเกินไปนะและบางทีความมั่นใจมันมีมากเกินไปในจังหวะที่ต้องปล่อยให้เขาไปดวลตัวต่อตัวกับคู่แข่ง ในทางตรงกันข้ามผมกลับรู้สึกว่ามันมีหลายจังหวะมากๆเลยนะที่เขาสามารถจะขยับขึ้นไปช่วยตัวของทางเอ็นกูโมฮาได้ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งสอดขึ้นไปหรือบางทีอาจจะประคองคอยรับบอลซึ่งจะทำให้ตัวของทางริโอนั้นมีโอกาสเล่นได้อย่างหลากหลายมากขึ้น ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูอีกหนึ่งนักเตะที่ก็ยังเป็นแข้งดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมเราโดยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือในรายของทางจิโอวานนี่ เรโอนี่เซนเตอร์ฮาล์ฟตัวใหม่ป้ายแดงที่เราเพิ่งจะไปคว้าตัวเขามาจากทางปาม่าในเวทีกัลโช่เซเรียอาของประเทศอิตาลีในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยสนนราคา ยี่สิบหก ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้ตัวของทางเรโอนี่ยังไม่มีโอกาสได้ลงสัมผัสยอดหญ้าในสีเสื้อของทางลิเวอร์พูลเราเลยจนกระทั่งมาถึงเกมการแข่งขันในศึกคาราบาวคัพกับทางเซาท์แฮมป์ตันเมื่อช่วงกลางสัปดาห์นี้ เมื่อทางสล็อตก็ตัดสินใจส่งเขาประเดิมลงสนามเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงให้กับทีมของเราและเจ้าตัวก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเสียด้วยตลอดช่วงเวลา แปดสิบเอ็ด นาทีที่อยู่ในสนาม แต่สุดท้ายก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นเมื่อเจ้าตัวมาได้รับบาดเจ็บก่อนที่จะมีการยืนยันตามมาในภายหลังว่ามันเป็นอาการบาดเจ็บเส้นเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาดซึ่งอาจจะทำให้เจ้าตัวต้องพักรักษาตัวยาวนานหลายเดือนด้วยกัน แม้กระนั้นหนึ่งในคนที่มีการออกมาชื่นชมผลงานของทางเรโอนี่แม้ว่าเขาจะเพิ่งได้ลงสนามให้กับทีมของเรายังไม่เต็มเกมดีเลยก็คือในรายของทางเจมี่เรดแนปอดีตมิดฟิลด์คนดังของทีมเรานั่นเองที่ซึ่งเขาก็ออกมายกย่องเลยว่าไอ้หนุ่มน้อยคนนี้มันมีความสามารถอย่างแท้จริงแม้ว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่เขามาเจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บดังกล่าวข้างต้น ผมคิดว่าจิโอวานนี่ เรโอนี่จะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะที่สุดยอดมากๆได้แน่ในอนาคตข้างหน้านะ เรดแนปกล่าวระหว่างที่เขาไปจัดรายการให้กับทาง Sky Sports สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษ มันเป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมมีโอกาสได้เห็นเขาเล่นแบบสดๆเช่นนี้ และคุณจะเห็นได้เลยว่าเขาเป็นนักเตะที่นิ่งเกินวัย เขามีความสูง หกฟุตสี่นิ้ว และเขาเองก็มีทุกอย่างพร้อมที่จะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะระดับท็อปได้ เราจะเห็นได้เลยว่าเขาเล่นอย่างใจเย็นนะ เขาคอยป้องกันให้กับทีมของเรา เขาเล่นกับลูกบอลได้อย่างสบายมากๆ ดังนั้นนี่แหละคือนักเตะแห่งอนาคตอย่างแท้จริง ในตอนนี้เวอร์กิลฟันได้อายุเท่าไหร่แล้วนะ สามสิบสาม หรือ สามสิบสี่ ปีใช่ไหม แต่เขาก็ยังสามารถจะลงเล่นในระดับสูงที่สุดได้ แต่แน่นอนว่าสำหรับทางเลโอนี่แล้วเขาจะมีอนาคตที่สดใสรอเขาอยู่ในช่วงหลายปีข้างหน้า ทว่าเรื่องที่น่าเสียดายก็คือการที่เจ้าตัวดันมาได้รับบาดเจ็บ และเราก็หวังว่าเขาจะสามารถกลับมาลงสนามได้โดยเร็ว ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บของทางจิโอวานนี่ เรโอนี่กันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราก็จะเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย เพราะอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่ามันจะทำให้ตัวของทางเรโอนี่นั้นพลาดการลงสนามให้กับทีมของเราขั้นต่ำ หก เดือนขึ้นไป ซึ่งกว่าที่เขาจะกลับมาลงสนามให้กับทีมของเราได้อีกครั้ง ก็น่าจะเป็นช่วงปลายฤดูกาลหรือบางทีอาจจะปิดเทอมในการแข่งขันฤดูกาลนี้ไปก่อนเพื่อนร่วมทีมที่เหลือเลยด้วยซ้ำไป คำถามที่ตามมาเลยก็คือ แล้วทีมของเราจะรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ได้อย่างไรกัน หลังจากกว่าที่ตลาดซื้อขายนักเตะช่วงหน้าหนาวเดือนมกราคมจะกลับมาเปิดตัวขึ้นอีกครั้ง ก็ต้องเป็นในช่วงปีใหม่ ซึ่งก็หมายความว่าในช่วงนี้ไปจนกระทั่งถึงตอนนั้น ทีมของเราจะต้องใช้งานผู้เล่นที่มีอยู่ภายในสโมสรในการทดแทนตำแหน่งของทางเรโอนี่ไปก่อน ล่าสุดเราก็ได้เห็นทาง Losing the ค็อป สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะมีการออกมาเปิดเผยเลยว่าตัวเลือกลำดับที่ สี่ ในตำแหน่งปะการังตัวกลางของเราทดแทนในตำแหน่งของทางเรโอนี่นั้น คนที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดน่าจะเป็นในรายของทางวาตรุเอนโด ห้องเครื่องสารพัดประโยชน์ของทีมเรานั่นเอง หากเราย้อนกลับไปดูในการเตรียมความพร้อมตอนช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมา มันก็มีหลายเกมมากๆที่ทางสล็อตตัดสินใจถอยเอาตัวของทางเอนโดมายืนเป็นปะการังตัวกลางจำเป็น เช่นเดียวกันกับในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้วก็มีหลายนัดที่เขาผ่านประสบการณ์การลงเล่นเป็นปะการังตัวกลางให้กับทีมของเราด้วย ดังนั้นมันจะมีโอกาสสูงมากที่ทางเอนโดจะต้องรับภาระหน้าที่ในบทบาทส่วนนี้ต่อไปในช่วงที่ทางเลโอนี่ยังไม่สามารถที่จะลงสนามให้กับทีมของเราได้ อย่างไรก็ตามมันก็มีอีกสองตัวเลือกที่น่าสนใจ คนแรกก็คือในรายของทางลีสวิลเลียมที่เจ้าตัวเพิ่งจะกลับมามีชื่อติดทีมของเราอีกครั้งในการแข่งขันศึกคาราบาวครับ เป็นตัวสำรองที่ไม่ได้ลงสนามในนัดเผชิญหน้ากับทางเซาท์แฮมป์ตัน เขาเคยเป็นฮีโร่ย้อนกลับไปในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ในตอนที่กองหลังตัวหลักของเราทั้งหมดได้รับบาดเจ็บพร้อมกันแบบไม่ได้นัดหมาย จึงทำให้ตัวของทางวิลเลียมส์ได้ลงจับคู่กับนาธาเนียลฟิลลิปและพาทีมของเราคว้าตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลต่อไปได้สำเร็จ ดังนั้นเมื่อทีมของเราเจอวิกฤตอาการบาดเจ็บอีกครั้งการดึงตัวของทางดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีกลับมาใช้งานก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ หรืออีกหนึ่งคนที่เป็นนักเตะดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ของเราอย่างทางอามาร่านอโดที่ซึ่งเจ้าตัวก็มีโอกาสลงประเดิมสนามในเกมแชมเปี้ยนลีกที่เราพ่ายแพ้ให้กับทาง พี เอส วี ไอโฮเฟนในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้วก็มีโอกาสที่จะถูกดันขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ด้วยเช่นกัน ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับหนึ่งในนักเตะที่เราพยายามจะเซ็นสัญญาคว้าตัวเขาเป็นอย่างมากในช่วงตลาดซัมเมอร์ นั่นก็คือในรายของทางมาร์คเกฮีเซ็นเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติอังกฤษจากทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซหลังจากเราบรรลุข้อตกลงคว้าตัวของเขากับทางต้นสังกัดได้แล้วในวัน deadline ของตลาดซื้อขายแต่สุดท้ายมันกลับกลายมาเป็นทางฝั่งพาเลซที่ถอนดีลนี้ออกไป เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีรายงานข่าวที่มีการกล่าวอ้างว่าตัวของทางเกฮีได้เปลี่ยนใจแล้วและเขาอยากจะย้ายไปอยู่กับทางสโมสรราชันชุดขาวเรอัลมาดริดมากกว่า ทว่าล่าสุดก็มีรายงานข่าวจากทางเบนจาคอบนักข่าวสายหงส์คนดังที่เรียกได้ว่าเป็นตัวตึงในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาเลยและเขาก็ออกมาชี้ชัดเลยว่าข้อกล่าวอ้างดังกล่าวนั้นไม่ได้เป็นความจริงและตัวของทางเกฮียังคงต้องการที่จะย้ายมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลของเรา ลิเวอร์พูลยังคงต้องการปะการังตัวกลางอีกคนเข้ามาเสริมทัพนะจาคอบส์กล่าวระหว่างที่เขาไปจัดรายการให้กับทาง Give Me Sport และบางทีมันน่าจะเป็นนักเตะในระดับซีเนียร์อย่างตัวของทางเกฮีที่ซึ่งพวกเขาอยากจะได้ตัวมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แล้ว ดังนั้นหากลิเวอร์พูลมีการติดต่อเข้าไปหาตัวของเกฮีเพื่อเซ็นสัญญากับเขาแบบไร้ค่าตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากทางอิบราฮิมาโคนาเต้ย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดแล้วด้วยผมก็คิดว่ากัปตันทีมของทางคริสตัลพาเลซเองก็อยากที่จะย้ายมาอยู่กับพวกเขาเป็นอย่างมากเขายังคงต้องการจะมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลเหมือนเช่นเดียวกันกับตอนช่วงตลาดรอบที่แล้วเขาไม่ได้สนใจเรอัลมาดริดอย่างที่มีความพยายามจะกล่าวอ้างกันออกมา ไหนๆก็เปิดประเด็นด้วยการไล่ล่าตัวทางมาร์คเกฮีกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดเกี่ยวกับประเด็นนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย เพราะแผนการแรกเริ่มเดิมทีของเราก็คือการรอเซ็นสัญญากับเขาในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นต์ตอนที่เจ้าตัวจะหมดสัญญากับทางคริสตัลพาเลซในช่วงซัมเมอร์หน้า แต่จากสถานการณ์เรื่องอาการบาดเจ็บของทางจิโอวานนี่เรโอนี่ดังกล่าวข้างต้นก็ทำให้มันมีรายงานข่าวจากทางแอนฟิลด์เซ็นทรัลสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะเลยว่าในตอนนี้มันมีคำสั่งด่วนจากตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเราที่ร้องขอไปยังผู้บริหารของทีมที่นำโดยทางริชาร์ดฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาและทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ด ซี อี โอ ด้านฟุตบอลว่าเราอาจจะจำเป็นต้องขยับแผนการในการซื้อตัวของทางเกฮีเข้ามาเร็วขึ้นเป็นในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้เลย นั่นก็คือเป็นการปรับผูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากทีมของเราขาดแคลนตัวเลือกในตำแหน่งปากหลังตัวกลาง ซึ่งณปัจจุบันกองหลังแท้ๆก็เหลือเพียงแค่ในรายของทางเวอร์กิลฟานไดอิบราฮิมาโคนาเต้และโจโกเมสเท่านั้น ซึ่งเรื่องนี้ก็จะไปตรงกับสิ่งที่ทางฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดเคยออกมายืนยันก่อนหน้านี้ว่าจุดยืนของทางลิเวอร์พูลสามารถจะเปลี่ยนแปลงไปได้หากมันเกิดปัจจัยใหม่อย่างเช่นอาทิอาการบาดเจ็บของนักเตะที่จำเป็นจะต้องพักรักษาตัวยาว ซึ่งในตอนนี้กรณีแบบนั้นก็ได้เกิดขึ้นแล้วกับในรายของทางเลโอนี่นั่นเอง จึงเป็นการเปิดทางให้เราเร่งการไล่ล่าตัวของทางเกฮีเข้ามาในช่วงกลางซีซั่น แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ